สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับยอดนครพนมนะครับ มาอีกแล้วนะครับตลาดครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับออกมาทำคอนเทนต์นะครับ ขากลับแวะตลาดนะครับ ตลาดอิตาเลียนครับ อำเภอวิหารแดงนะครับ ไปเลยครับ เอาไปเลยครับ ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ ได้แล้วครับ อ่ะได้เลย จัดเลย
อย่าเพิ่งตกเด้อ
เข้ามาได้เลยนะครับ
ปรากฏสวยๆเลยค่ะ
ครับ
สวยมาใหม่ๆ
นี่จะเป็นปลากดนะครับ ไปต่อนะครับก้าวข้างในเลยนะครับ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับ น่าจะมีฝนตกนะครับ ครับ อะไรนะตัวใหญ่ๆนะไม่อะไรนะ ห่านโอ้โหไก่ ฝนจะลงเม็ดแล้วนะครับ ต้องรีบเดินแล้วละครับ
มามอเตอร์ไซค์ ไม่ไหวแล้วขี่ไม่ไหวแล้วมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้
จักรยานไม่ไหวอ่ะ
จักรยานก็มี
อันนั้นด้วยนะเห็นไหมนะผักอันนั้นนะ อันนี้ด้วยนะแตงนี่นี่ ผักหวานบ้านนะเอาก่อน เอาแตงด้วย ครับ แตงถุงเท่าไหร่ครับ เอาเลยสองถุงเลยแตงนี่หายากนี่ลูกเล็กเลยนะเห็นไหม ถั่วไม่เอาเอาแตงเลย เอาแตงสองถุง <laughs> ครับเป็นแปลงบ้านๆเลยนะครับ
เทลงมา เทลงมาเทลงมา เอ้ามันเทลงมาผักก็งามนี่
ตอนนี้เริ่มตกแล้วนะครับลงเม็ดแล้วนะครับต้องรีบซื้อแล้วนะครับ ช้าไม่ได้แล้วนะครับวันนี้นะครับ เม็ดนะครับ
โอ้ ถั่ว
อ่า
อ๋อ
ได้เลยครับได้เลยครับต่อเลยครับ
บอกว่าผู้หญิงนั่นแหละเราก็เลยบอกตามมาเลยเราก็เลยว่า
เติมขนมนะครับ สักหน่อยนะครับ เริ่มจะลงเม็ดแล้วจะลงเม็ดแล้วจะตกแล้ว นี่ปลานี่ โอ้นี่กุ้งเต้นนะครับ
ปลาสองตัวนะ 50 นะใช่ไหม ตัวนี้ไหม หรือว่าอันนี้
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน อันนี้ไข่ไหม
ไข่ไม่เอา
เอาตัวนั้นแหละ
ตัวนี้เนาะ
เอาตะเพียนไปนะครับ2ตัวนะครับ โอ้โหตัวใหญ่เบิ่มเลย
เอาตัวนี้ค่ะ
วันนี้ต้องรีบแล้วนะครับฝนลงมาแล้วนะครับลงเม็ดแล้วนะครับมืดมาแล้ว ด้านล่างนี่ก็จะเป็นกุ้งเต้นนะครับ
ฝรั่งโลละ20
เอามา เอามาละ กินแตงแล้วไม่เอาก็ได้มีแตงก็จะลบไปลึกหลายอย่างแล้ว เอาที่เอาเขาคลิปเลยแต่เอาก็เลือกเอาตรงนี้แหละ
นี่โลเท่าไหร่คะตัวนี้ เอานี้
เติมหมูสักหน่อยนะครับ
นี่แท้ใช่ไหมคะสามชั้น
ถ้าจะเอาตัวนี้ก็ได้นี่เอามาเนี่ย
แล้วตอนนั้นขายยังไงคะตัวนี้ แล้วหรือเปล่า
เอาตัวนี้แหละอันเดียวกันเขาก็สับ เอาถุงมาเลยโลนึงเดี๋ยวนี้ เอาที่นิ่มๆนิ่มๆ คนนิ่มได้เลยครับมีหนังด้วยก็นิ่มแล้วก็เอาเลยไม่ต้องดู เสร็จแล้วนะครับหมูนะครับ ฝนลงเม็ดแล้วนะครับวันนี้นะครับอากาศไม่ดีแล้ว ต่อแล้วนะครับ
แล้วพริกนั่นนะคะตัวนี้
เติมผักสักหน่อยหนึ่งนะครับ จะได้ออกแล้วนะครับอีกนิดหน่อยนะครับ เอาอันนี้ด้วยไหมเนี่ยเอามะเขือนี่มะเขือรวมนี่
มะเขือรวมไม่ขายยังไงคะ
เดี๋ยวมะเขือรวมนะครับ มะเขือพวงมะเขือรวมมิตร มะเขือด้วย <laughs> กดไม่กล้าตก <laughs> ไปพอยัง อ้าวเสร็จแล้วเดินต่อนะครับ พอแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาหารของเรานะครับ เวลาก็รีบด่วนนะครับฝนจะตกนะครับดูอากาศนะครับดูท้องฟ้านะครับ ให้ดูท้องฟ้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ มืดตึ๊บเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามคลิปหน้านะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ